สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Left four Crack สี่
แท็กสี่
นะครับผม นะครับ ซึ่งเอ่อภาคนี้นะครับอาจจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าตามชื่อเกมนะครับ Left four Dead นะฮะซึ่งเอ่อซึ่งตอนนี้มุกเราก็ยังคิดไม่ออกนะครับ มุกตันนะครับแต่ถ้าเกิดได้รับแรงบันดาลใจหรือเอ่อมีใครช่วยอะไรยังไงก็อาจจะมีภาคห้ามาต่อนะครับเอ่อและส่วนหนึ่งนี่ต้องขอขอบคุณนะฮะสมาชิกจากชาวจ็อกเกอร์เกมนะฮะที่คอยติดตามตั้งแต่ภาคหนึ่งยันภาคสุดท้ายเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริงนะฮะ คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ แต่ก็อุตส่าห์ทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามชมนะครับ แล้วก็มาคอยโพสต์แล้วก็กดชอบนะครับผมก็ขอขอบคุณมากจริงนะครับ
เอ่อนะครับหมดยังครับ
ครับหมดแล้วครับเราครับ
โอเคครับไปดูกันเลยไปดูกันเลยไปดูกันเลย สวัสดีครับนี่คือรายการ เอ็ม เอ ที วี นอกสถานที่นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน The Sacrifice นะฮะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ฝรั่งที่อยู่บนเรือยอชต์กันนะครับว่าเขาคิดยังไงกับพวกที่แท็ก Facebook คิดยังไงกับเพลงดนตรีเมทัลไทยนะฮะเราจะสัมภาษณ์ใครไม่ได้เลยถ้าเราขาดไมโครโฟนแบบเราล็อกไปนะฮะวันนี้ เอ็ม เอ ที วี มีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอตอนนี้เลยนะฮะคุณดูนี่นะฮะ นี่ฮะ ไปบอมธรรมดาธรรมดาไม่ใช่คุณดูนี่ ได้แล้วไมโครโฟนแบบล็อกๆกูล็อก นะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ฝรั่งอีกท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อมิสเตอร์บิลนะฮะ Are you like rock music?
กูพูดไทยได้เว้ย
โอ้ยมึงล็อกขนาดไหนวะ
กูรักกับมึงอี
โอ้ มึงฟังวงอะไรวะฝรั่ง
กูชอบพงลังสะออน
ฮะฝรั่งฟังฟงลาสออนเหรอวะเนี่ยโอ้
คุณเล่นเล่น กูฟังหินเหล็กไฟไอเมเย็น
เอ้าแล้วมึงไปด่าเขาทำไมอะ
กูรัก
ได้
นะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ฝรั่งท่านนึงนะครับก็ชื่อมิสเตอร์โทเจนะฮะเราจะมาถามเขาว่าเขาคิดยังไงกับพวกที่แท็กโฆษณาใน Facebook บ้างนะครับ Say something about Facebook tagger
ใช่ครับผมลุงโนไอซา
แล้วเวลาคุณถูกแท็กคุณจะรู้สึกยังไงครับ
เซ็งมาก
ถ้าถูกแท็กขึ้นไปอีกอะ
ๆเซ็งครับ
โหไหนแช่งพวกแม่งกันหน่อยดิ
กูไอคนแม่มึงลงนรก
โอ้โหก็คุณมีอะไรจะฝากบอกไอ้พวกแท็ก Facebook บ้างครับเนี่ย
ยกแท็กได้แล้วอ่ะเฮีย กูรัก
เหี้ยแม่งโคตรล็อกเลยสัตว์ นะครับนี่ก็จะเป็นฝรั่งอีกท่านหนึ่งนะครับเอ่อ Can you speak Thai?
นิดหน่อย
โอ้ดีเลยคิดไงอีโมครับเนี่ย
อีโมแมงโคตร
โอ้โหแล้วคุณฟังวงอะไรครับ
กูชอบอีบลา
คิดไงในโทรสเปคครับเนี่ย
Fuck retrospect.
ที่คุณไปด่าเขาทำไมครับเนี่ย
กูรัก
หลานแฟนซิสลงมากินข้าวได้แล้ว
โอ้ลุงโอ้ยเยอะสูงขนาดนี้เนี่ยผมจะลงไปได้ไงอะลุง
เออเดี๋ยวนะเออเออลุงมีวิธีดีแล้ว
ลุงอย่าบอกนะลุงจะเอาสโมกดึงผมลงไปอะลุง
ไม่ไม่ไปวิธีเดียวนั้น
ที่ไหนลุงเออเออลุง ลุงโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ผมเมื่อยหลังจริงปวดไปทั้งตัวเลย
ฮะเมื่อยหลังกันเหรอ
ใช่แล้วครับลุง
อืมอ๋อลุง ลุงว่าลุงมีหมอนวดประจำตัวลุงนะจะสนใจไหม
โอ้สวัสดีครับลุงเป็นหมอนวดที่ดีมาก
อืมลองดู
เออลุงโอ้โหหายไปปิดทิ้งเลยลุง โอ้ยโอ้
โอ้ยปวดขี้สัตว์เอ้ยเมื่อไหร่มันใช้ห้องน้ำเสร็จวะเนี่ย โอ้ยเร็วนี้ข้าศึกจะบุกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อ่าลุง
ข้าศึกมันจะบุกแล้ว
อ้าวลุงใช้ห้องน้ำก็ไม่บอกผมอีก แม่ง
โหมารถไฟคนมันเยอะอย่างงี้วะเนี่ย
ไม่เยอะมากเลยลุงลุงแต่ผมมีวิธีที่ทำให้รถไฟโล่ง
ว่าไงนะมีวิธีทำให้รถไฟโล่งงั้นเหรอทำไงอะหลาน
เงียบไปหมดเลยนะครับ ลุงเอา เอ เค เนี่ยยิงไอ้พวกกากนี่ให้หมดเลยครับลุง นั่นแหละครับลุง เป็นไงครับลุงเงียบเลย
โห แม่งโล่งจริงด้วย เออ นั่งเอาสบายใจ เอ้ยเสียงอะไรวะ อืมอะไรวะเนี่ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ครัวกากๆนะครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูสุดอร่อยเมนูตำระเบิดให้ลุงได้ทดลองกินนะครับ
อืมเมนูตำระเบิดอะอืมชื่อน่ากินมากเลยเนี่ย
ใช่แล้วครับอร่อยมากเลยครับเดี๋ยวให้ลุงลองทานนะครับลุงไปนั่งรอผมทำอาหารนะครับ
จัดไป
ในโต๊ะครับโต๊ะเบอร์หนึ่งนะครับ
อืม
ลุงโชว์ผมดูผมโชว์ได้เลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
ไม่นะครับถังแก๊สหมดนะครับไม่เป็นปัญหาต่ออุปสรรคของเราหยิบชิ้นโมโลทามมานะครับ ปาไปนะครับชิ้นไฟก็จุด
โอ้โห โอ้ยสุดยอดโคตรล็อกเลย
อืม ใกล้เข้าที่แล้ว เออเออ
โอ้
เสร็จแล้วครับลุง
โห
นี่นะครับเมนูตำระเบิดนะครับ
ตำระเบิดโอ้
นี่นะครับลองครับ
<laughs> ระเบิดจริงๆไอ้เฮีย อืมไอ้น้อง
ไรเหรอครับลุง
น้ำมันเก้าห้าเต็มถัง
เต็มถังแล้วลุงจะเติมทำไมอะลุง โอ้ยลุงดูเรื่องผมนี่ผมสาหัสเนอะลุง ไม่ไหวลุงมีผิวใช่ปะผมขอกินหน่อยดิลุง
อืม มีมีแต่ถ้าเราจะเอาผิวหลานต้องตอบคำถามลุงให้ได้ก่อนนะนะ
เอาสิครับลุง อยากได้ผิวมากเลยอะลุง
หมู เออเออถามเลยหมูอะไรหมุนคอได้
โอ้หมูชึกๆลุง
ไม่ใช่หมูยอ
หมอได้ไงวะ
หมูยอผวนหมอยูยูภาษาอังกฤษก็คือคุณก็เป็นหมอคุณหมอคุณผวนเป็นหมุนคอ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นรีบไปเร็วๆสิเชื่อไม่อยากเห็นก้นในนานๆนะโอ้มันแย่มากเลยแม่งตีนก็เหม็นด้วย เหม็นตีน
อ้าวลุง โอ้โหลุง
อืมยังตอบไม่ได้สินะไม่เป็นไรลุงมีอีกข้อหนึ่งกำอะไรกินกับข้าวเหนียว
กำกำอะไรวะ กำปั้นที่เข้าหน้าลุงหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่พิษนั่นก็คือกำหก
กำผมได้ไงวะ
อืม กำหก หกภาษาอังกฤษอะไร
เออไม่รู้อ่ะลุง
อืมไม่รู้อีกกำกำหกหกภาษาอังกฤษก็คือ six ก็เป็นกำซิกกำซิกผลเป็นกิ๊กซัมซัมภาษาอังกฤษก็คือบ้างก็เรียกเป็นกิกบ้างกิกบ้างผลเป็นก้าง big big ภาษาอังกฤษก็คือใหญ่ก็เรียกเป็นก้างใหญ่ก้างใหญ่ผลเป็นไก่ย่าง
เออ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 
เฮ้ยชิบหายแล้วไฟไหม้
เฮ้ยหายแล้วลุงไฟไหม้เร็วเราที่ดับเพลิงแล้วลุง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 
ไฟไหม้ไฟไหม้ ที่ดับเพลิงที่ดับเพลิง
นี่นี่นี่ลุง เดี๋ยวแล้วที่ดับเพลิงลุงเป็นไงเอาเลยนะ
เออ เออ
โอ้
ระยำแล้วมึง
โอ้ รูปนี้ทั้งสีเส้นเอฟเฟกต์ความงามใครเป็นคนวาดวะเนี่ย
ลุงเป็นคนว่าเอ๊ะสมัยลุงอายุประมาณยี่สิบสองอะลุงแบบเป็นศิลปินเลยอะเป็นสุดยอดความอาร์ตเลยเนี่ยเนี่ยลุงวาดสวยสุดแล้วเนี่ยเป็นไงสวยไหม
กาก
<laughs> ยังตอบไม่ได้นะข้อสุดท้ายแล้วนะข้อเนี้ยง่ายที่สุดแล้วนินอะไรข้างในมีสีแดง
นินนินสีดำใช่เหรอลุง
อืมนี่มันรู้เว้ยนินสีดำเฮ้ยสัส
ไม่รู้ว่าลุงผมยอมแล้วลุง
คำตอบก็คือนินบวม
นินบวมได้ไงลุง
นินบวมนินบวมผวมเป็นนวมบินบินภาษาอังกฤษก็คือไฟก็เรียกเป็นนวมไฟนวมไฟผมเป็นนายฟวมนายภาษาอังกฤษก็คือบอสก็รวมกันเป็นบอสฟวมบอสฟวมผลบวมฟอสฟอสภาษาอังกฤษก็คือแรงรวมกันเป็นบวงแรงบวมแรงผลเป็นแบงรวมรวมภาษาอังกฤษก็คือมิกซ์ก็เป็นแบงมิกซ์แบงมิกผมเป็นบิ๊กแมงบิ๊กแมงบิ๊กก็คือโตก็รวมกันเป็นโตแมงโตแมงผมเป็นแตงโม อืมผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนโดนอัดถั่วดำแถวนี้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ก็ได้ยินครับโอ้โหฟังชัดมากเลยสงสัยอยู่ใกล้ๆนะครับ
อืม เอาไปดูดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> ไม่อยากดูอยากดูโอ้ โอ้ย
พี่
ไปดู
hunter กำลังเอาไอ้ตุ๊ดอยู่
โอ้อัดถั่วดำเลยเนี่ยโอ้เต็มเลย
แรงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรครับเนี่ย
อ๋อลูกกำลังขี่คอแม่ครับครอบครัวนี้น่าสนุกสนานจริงๆเลยครับ
เออเนอะโอ้ลูกขี่คอแม่นี่ครอบครัวนี่ถ้าจะมี
อุ้ยมันมากเลยนะครับเนี่ยสนุกจังเลย
ความสุขมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ครอบครัวนี่
ครับ สุด
โอ้ยังมีครอบครัวอบอุ่นเออรักกันมากเลยเนี่ยดูดิ
เลิฟกันเลยนะครับ อ้าว
เออเป็นไรอะครับ
ลูกเป็นไรครับเนี่ย
แล้วแม่เป็นไร
แม่ไปไหนแล้วอ้าวแม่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 เอาแม่เอาหมดสติไปลมไปแล้วครับลูกขี่คอนานเกิน
ฮะมีคนตายครับทำไงดีครับฟื้นฟื้นดิวะฟื้นดิ
วิธีผมมีวิธีการช่วยชีวิตแบบขั้นพื้นฐานนะครับ
ทำไงครับขั้นพื้นฐานของคุณนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะ ไปเอา คนเชี่ยวชาญมาทำการปั๊มหัวใจให้นะครับ
โอเคครับ
ครับ นี่นะครับผมพาผู้เชี่ยวชาญมาแล้วครับกำลังปั๊มหัวใจให้ให้คนนี้เลยนะครับ
โอ้ยนี่
ขอบคุณแล้วครับ
สุดยอดมากฟื้นเลยครับเนี่ยฟื้นยังครับ
แล้วจะฟื้นแล้วครับ
น่าจะฟื้นแล้วนะเนี่ย ไหนลองดูว่าเขาฟื้นยัง เดี๋ยวนะยิงเอาผู้เชี่ยวชาญกูออกไปได้ไหมครับ
พอได้ครับ พอครับพอแล้วครับพอแล้วครับฟื้นขอฟื้นแล้วครับ
โอ้ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วครับเนี่ย นะครับเป็นชาวล็อกเนี่ยเวลาไปดูคอนเสิร์ตมันต้องกระโดดสูงๆวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญนะมาแนะนำนะครับ
ครับการโดดแบบล็อกๆนะครับเป็นชาวล็อกประดับไปดูคอนเสิร์ตนะครับต้องกระโดดแบบนี้นะครับดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ นี่ล็อกๆต้องโดดแบบนี้
โอ้โหสูงจะ ไอ้เหี้ยหัวชนชนเสาตายสัตว์ ไอ้สัตว์ วันนี้นะครับเราจะมาทำบุญศพนะครับให้แก่อีตุ้นที่ตายไปนะครับ นะฮะเริ่มจากอย่างแรกนะฮะ ถังแก๊สนะครับผม
น้ำมันนะฮะครับ
ไว้อะไรครับ
ครับ
อย่างที่สองครับเป็นเอ่อชุดของเล่นนะฮะอ่านะครับชุดของเล่น นี่ก็เป็น น้ำมันนะฮะเผื่อเขาไว้ใช้เติมน้ำมันภายในภพหน้านะฮะ
อันนี้นะครับเป็นโคลานะครับ
อ่าโคล่าครับอันนี้ตุ๊กตานะครับตุ๊กตาเห็นเขาชอบนะครับ ส่วนนี้ก็เออ ก็จะเป็น
นี่นะครับ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ชุดของเล่นนะครับผมเหมามาเลยนะครับเนี่ยโคล่าด้วยนะฮะเนี่ย ชุดของเล่นนะครับ
ตาก็ซื้อมาอีกตัวเผื่อครับ
แล้วก็ชุดของเล่นนะตุ๊กตาโอเคครับและอย่างสุดท้ายครับ
นี่นะครับ
มันเยี่ยมเลยจริงเลยจอร์จ
นะครับไอ้ตูนขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ
โอ้โหโชคดีครับ เอาแล้วนะ อืม
โอเคนะครับไฟพร้อมแล้ว ไฟพร้อมแล้วไมค์ก็พร้อมแล้วกีตาร์ก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ว่า ขาดเอฟเฟกต์ครับ ไอ้ครับ
อืมเอฟเฟกต์ไม่พร้อม อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ map The Sacrifice นะฮะวันนี้เรามาสัมภาษณ์ฝรั่งที่อยู่บนเรือเลย
กูพูดไทยได้เว้ย
โอ้โหแม่งโคตรล็อกเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล็อกนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ฝรั่งอีกท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อมิสเตอร์บิลนะฮะ Are you like rock music?
กูพูดไทยได้เว้ย
โอ้ยมึงล็อกขนาดไหนวะ
กูรักกว่ามึง
โอ้ มึงฟังวงอะไรวะฝรั่ง
กูฟังโปงลางสะอ้อน
ฮะฝรั่งฟังฟงลาสออนเหรอวะเนี่ยโอ้
กูเล่งเล่งกูฟังเหล็กไฟไอ้แม่งเย็ด
อ๋อ เอ้าแล้วมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ
กูรัก อ่ะโอเคได้แล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
Fuck to you Spain กูรัก
อ๋อ ยังไม่ถามมึงไปด่าเขาทำไมอ่าคุณคิดยังไงกับพวกเลยเอ้ยนะครับนี่ก็จะเป็นฝรั่งอีกท่านหนึ่งไอ้สัตว์
กูรัก
Somebody help me!
สัตว์
วันนี้มีคนไข้รายพิเศษนะฮะ มีคนไข้พิเศษอืม คนไข้คนนี้นะครับเนื่องจาก เขาใช้ไวอาก้าเกินขนาดนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมจะมาช่วยชีวิตเขานะครับ อืม อาการหนักมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อืม อืมอ้าวฟื้นแล้วโอ้
เออที่นี่ที่ไหนเนี่ย เป็นใครอะครับ
โรงพยาบาลไงครับโรงพยาบาลครับ
เป็นหมอแล้วครับ
ครับผมช่วยชีวิตคุณมาเมื่อกี้เนื่องจากคุณใช้ไวอาก้าเกินขนาดนะครับ
โอ้ยจะช่วยชีวิตทำไมผมกำลังหมูฉึกๆไก่ฉึกๆกำลังมันๆเลย ขัดจังหวะความสุข ไม่ไหวเลยลุง อ้า อ้า เฮ้ยลุงไฟไหม้
ชิบหายแล้ว ไฟไหม
เอาเอาที่ดับเพลิงแล้วลุงลุงลุง
้ ที่ดับเพลิงดับเพลิง
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอืมภาพนี้ใครเป็นคนวาดครับเนี่ย
โอ้ยลุงภาพนี้คนวาดเองเลยนะลุง
ฮะภาพนี้แกวาดเองเหรอเนี่ย
ใช่นะครับลุง
กาก
ลุง
ใช่สวยไหมล่ะ
กาก นี่ลุงเป็นคนวาดเหรอเนี่ย
ใช่แล้วสวยหรือเปล่าล่ะ
กาก กาก กาก